สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมลุงพลจะมาเอาคาบูของ เนี่ยครับคาบู gx35 นะครับ อันเก่าเรามาฟื้นฟูชีวิตให้มันนะครับ ของเก่าก็ถอดทิ้งแล้วครับ ซื้อมา 2 ตัวละ 35 บาทครับ ซื้อมาไว้ทำเป็นอะไรนะครับ แล้วผมซื้ออุปกรณ์ข้างในมา นี่ครับ มีผ้าปั๊ม นะครับ ผ้าปั๊มแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูก่อนอะไรใช้ได้ไม่ได้นะครับ เรามาแกะดูกันเลย เป็นคาบู gx35 ตระกูล Honda ครับ ใช้ได้หมดครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่าถ้าคาบูแบบนี้ใช้ได้หมดครับ ถ้าเราซื้อใหม่ ใน Lazada ของธรรมดาก็100 กว่านะครับ ของดีหน่อยก็200 กว่า ถ้าผมซ่อมขายนี่ผมก็ว่ากะว่าจะขายลูกละ100 กว่าบาทเหมือนกันครับ แบบเปลี่ยนเลยเร่งบึ้งๆเลยครับ ผมทำนี่ครับ อุปกรณ์ซื้อมา ชุดผ้าปั๊มนะครับ ส่วนมากคาบูรุ่นนี้มันจะเสียตรงผ้าปั๊มนะครับ ผ้าปั๊มแล้วเข็มน้ำมันมัน อันนี้เขาแถมมาให้หมดครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรมีบ้าง เดี๋ยว แต่ถ้าเป็นผ้าปั๊มของเลโซ่มันจะแถมเข็มน้ำมันมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ถ้าไม่มีเข็มน้ำมันเราก็ต้องใช้ตัวเดิม แกะยังไงครับ ไม่รู้ว่าผมง้างๆไว้ก่อนนะครับ ออกไม่ออก เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับมันล็อกยังไงอะนะมันมีล็อกนี่ครับ เดี๋ยวนะครับใจเย็นครับ ล็อกนะครับ เราสั่งจากเพจมานะครับ สั่งมา มันจะถูกกว่านะครับนี่ จะมีหนึ่งนะครับ ที่สั่งมามีผ้าปั๊มนะครับ ผ้าปั๊มตัวนี้นะครับผ้าปั๊มตัวนี้ส่วนมากมันจะมีปัญหาตรงผ้าปั๊มแข็งนะครับ มันไม่เด้งและน้ำมันมันไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ปากเกณฑ์อ๋อรุ่นนี้ไม่มีเข็มแถมมาให้นะครับ ให้มา4 ตัวนะครับ กับแผ่นในนี้เขานะครับ แผ่นเปิดติดปิดน้ำมันนะครับ แผ่นเปิดติดน้ำมัน ถ้ามันบิดงอนิดหน่อยก็มีปัญหาเหมือนกันครับ นะครับมี4 ตัวนะครับ ผมซื้อมา เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับ ว่าใช้ได้ไหมฟื้นฟูได้ไหม ไอ้คาบูตัวนี้นะครับคาบู ตัวนี้ที่เปลี่ยนให้เพื่อนไป คือมันเครื่องติดแต่เร่งไม่ขึ้นนะครับ เวลาเร่งมันดับนะครับ ผมล้างแล้วแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรให้มันก็ใส่ก็เหมือนเดิมนะครับสตาร์ทติดแต่พอเร่งดับนะครับ คือน้ำมันมันไม่ลงหรือยังไง ผมต้องล้างใหม่นะครับ ล้างใหม่แล้วประกอบให้เพื่อนๆดูทุกชิ้นเลย เราจะเปลี่ยนผ้าปั๊มด้วยนะครับ เปลี่ยนแล้วใช้ลมเป่า ไม่ยากครับ แค่นี้ถอดออกมาครับ เรามาถอดดูข้างในกันเลย นะครับ อันไหนใช้ได้ผมก็จะใช้ครับ ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกยางผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ ถอด ส่วนมากมันจะมีปัญหากับไอ้ตรงคาบูนี่แหละครับเครื่องสี่จังหวะถ้าขยะอะไรเข้าไป กรองติดถังน้ำมันอะไรก็สกปรกมันก็ทำให้คาบูตันได้นะครับ แล้วหนึ่งเข็ม น้ำมันมันปั๊มไม่ขึ้นนะครับเสียบสายเข้าไปแล้วปั๊มน้ำมันไม่ขึ้นลูกยางนี่แป๊บเลยนะครับเราต้องล้างเราต้องเช็คดูเข็มน้ำมัน นะครับผมก็ไม่ได้เรียนมาครับอาศัยลักจำมา ลักจำและอาศัยทำบ่อยๆนะครับใช้ประสบการณ์ จนไม่ได้ใช้เครื่องใหม่แล้วครับตอนนี้เครื่องใหม่ไม่ได้ใช้แล้วครับทำงานในสวนก็ใช้แต่เครื่องเก่านะครับ เอามาซ่อมทำ คนซ่อมเป็นก็อย่างนี้ครับเหมือนกับช่างเลื่อยไม้เหมือนกันนะครับ ไม้ดีๆไม่ได้ใช้หรอกครับใช้แต่ปีกไม้เศษไม้นะครับ ผมก็เลยรู้พักลักจำเอาเลยเรามาทำเดี๋ยวมาล้างให้เพื่อนๆดูสาเหตุตัวนี้บีบน้ำมันมันไม่ขึ้นนะครับ น้ำมันบีบไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะดูลองเปลี่ยนดู ครับ ซื้อมา35 บาทแล้วผมซ่อมแล้วถ้าใช้งานได้ผมก็จะขาย100ปลายๆนะครับ100กว่าๆนิดหน่อย พอคุ้มค่าแรงก็เอาแล้วครับ ส่วนมากผมจะไว้ใช้เองครับถ้าทำไว้ถ้ามัน มีปัญหาผมก็ถอดอันเก่าออกมาแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่เข้าไปเลยไม่ต้องนั่งทำเราทำเวลาว่างๆนะครับ นี่ครับอันนี้ลูกยางมันเราต้องดู ถ้าใช้ได้ก็ใช้นะครับ นี่ครับ แผ่นปั๊มนี่ครับตัวนี้ใช้ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเช็คดูกันนะครับ เช็คดูกันไปเรื่อยๆ ตาไม่ค่อยดีครับตามันเท่าละคนอายุเยอะก็ทำกันไปเรื่อยๆเนี่ยครับ นะครับผ้าปั๊มแกะไม่ค่อยออกครับ ถ้าแกะออกมาคงจะเสียเลยครับเนี่ย มันจะมีปะเก็นด้วย เกนดองถ้าฉีกขาดเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับ นี่ครับ ผ้าปั๊มแล้วเข็มเนี่ยครับเข็มตัวนี้นะครับ ดูนะครับมันจะมีเข็มอยู่ ลูกเร่งเนี่ยครับ ถ้าเขาไม่ทำงานเราต้องถอดออกมาล้างหมดเลยครับนี่ ถอดออกมาล้างแล้วก็ลองเช็คดูตัวไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนแต่ส่วนมากถ้าเราล้างแล้วตัวนี้มันจะไม่มีปัญหานะครับ เช็คออกส่วนมากจะมีปัญหาตรงผ้าปั๊มนี่แหละครับ ผ้าปั๊มแล้วก็แผ่น ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะแกะหมดทุกชิ้นเลยครับ นะครับตัวนี้ก็ถอดนะครับมีสปริงนะครับระวังสะเด็นหายนะครับเนี่ย นะครับถอดน็อตตัวนี้ออกมา ตัวล็อกเข็มนะครับ ครับเห็นไหมครับ นะครับโอ้ไขควงไม่ดีครับหัวมันเหลี่ยมถอดไม่ค่อยออกโอ้แน่นเกิน ต้องหาไขควงใหม่แล้วครับเนี่ย โอ้มันแน่นนะครับ โอ้หัวไขควงผมเสียครับเดี๋ยวผมไปหาไขควงตัวอื่นนะครับเดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่ง เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ เอามาแล้วนะครับไขควงเมื่อกี้หัวมันไม่ดีนิดออกแล้วครับ กดไว้นะครับเดี๋ยวสปริงดีดหายนะครับมือกดไว้ข้างก็บิดหมุนแล้วครับ หมุนตัวล็อกเข็มนะครับตัวเนี้ย น็อตตัวนี้คือตัวล็อกเข็ม ถอดออกมาเลยเดี๋ยวออกมาแล้วครับน็อต ก็ตอนนี้เข็มมันนะครับเข็มกับสปริงนะครับ นี่จะมีเข็ม สปริงนะครับ นี่มีเข็มสปริงตกไปไหนแล้วเนาะ อยู่ในนี้เดี๋ยวค่อยหาครับนี่สปริงครับ สปริงตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาดหมดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับด้านนี้ก็คือจบนะครับเดี๋ยวถอดด้านบนนะครับ น็อต2ตัวนะครับด้านบน นี่เป็นคาบูของ gx35 นะครับ แต่ใช้ได้หมดแหละครับตระกูล Honda 4 จังหวะตรงนี้ ประหยัดน้ำมันครับตรงนี้ ถอดนะครับถอดได้ทุกชิ้นเลยครับ แล้วก็ล้างน้ำมันเบนซินแล้วก็ใช้ลมเป่านะครับ เราจะเช็คดูว่าตัวไหนดีไม่ดีถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับถ้าดีใช้ได้ผมก็จะใช้ ทำไว้เผื่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ถอยหน่อย สโลแก่นี่ตัวตั้งสโลเขานะครับ ถอยออกมานิดนึงก็ถอดนี่ครับ ถอดน็อต2ตัว นะครับ เพราะถ้าเรามาล้างต่อหน้างานมันก็เสียเวลานะครับเราต้องล้างไว้ก่อนเผื่อลูกค้ามา ทำเราก็ได้เอาใส่ให้เขาเลย นะครับรุ่นนี้เป็นแบบนี้นะครับดึงออกมาเลยนะครับเนี่ย นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราล้างมันจะมีเข็มมีลูกเร่งนะครับในเนี้ย มีเข็มมีลูกเร่งเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เป่าให้สะอาด นะครับ และอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่อีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู นะครับ งัดเลยครับอีกชั้นเนี่ย งัดปุ๊บมันจะออกมา นี่ครับ แล้วก็แผ่นเนี่ยครับดู ตัวนี้แผ่นเปิดปิดมันไปไหนฮะครับเนี่ย เนี่ยครับของเก่าครับไม่รู้กี่ช่างแล้วนะครับเนี่ย ก็เอามา เดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาด ที่จริงตามปกติมันน่าจะมีนะครับ แล้วนี่แหละครับแผ่นเปิดปิดมันแต่มันเก่าแล้วครับสงสัยมันไม่เปิดมันไม่ปิดแล้วมั้ง เนี่ย นะครับ มันเก่ามันแข็งแล้วครับเนี่ย ครับเดี๋ยวผมจะลองซ่อมล้างเลยครับ จะมีสปริงด้วยนะครับตัวนี้ จะมีสปริงดันอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ฉีกออกไปเลยครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ สปริงอะไรตันไม่ตันหมหูนะครับนี่ ต้องขูดทำความสะอาดหมดนะครับ ล้างเดี๋ยวประกอบใหม่กันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนประกอบกัน ผมจะแช่น้ำมันไว้ก่อนนะครับ แช่น้ำมันเบนซินนะครับ ล้าง นี่อะไรที่ผมจะใส่นะครับ นี่ครับตัวนี้ มันมีแต่มันติดกันหมดแล้วครับมันเก่ามันใช้ไม่ได้เบิ้งดูดน้ำมันไม่ขึ้นนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ที่มันเสียไปแล้วนะครับของเดิมมันมาเนี่ยครับ เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ใส่ไปแล้วครับ ใส่หมดแล้วครับ ใส่หมดนะครับ เดี๋ยวก็ล้างแล้วเอาลมเป่านะครับล้างเอาลมเป่าเดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน นะครับ นะครับ นี่ทิ้งไปเลยครับใช้ไม่ได้แล้วครับแกะออกแล้ว แผ่นนั้น รู้สึกว่าแผ่นมันจะแข็งมันกระด้างยังไงไม่รู้ครับ นี่ครับ และนี่อีกตัวผมก็ซ่อมทีหลังนะครับผมทำคลิปแค่ตัวเดียวนะครับ ครับ ล้างเสร็จแล้วเอาลมเป่านะครับ นี่ผมต้องหาอะไรมาขูดประเก็นนี้ออกก่อนนะครับประเก็นนี้ นะครับ เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาขูดก่อนนะครับหยุดแป๊บนึง ครับเดี๋ยวเราก็ล้างน้ำมันเบนซินนั่นเลยนะครับล้างน้ำมันเบนซินรอลมนะครับตอนนี้ผมปั๊มลมด้วย ครับล้างน้ำมันเบนซินแล้วก็สามารถเป่าได้เลยนะครับ นี่ครับ เป่าทุกรูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วตรงนี้มันจะมีตะแกรงรองนะครับตะแกรงรองมันหายไปแล้วครับเนี่ย นี่ครับเป่าทุกรูแล้ว ทำความสะอาด ครับ นะครับ น้ำมันเข้าน้ำมันออกเป่าหมด เดี๋ยวผมจะประกอบเสร็จแล้วผมจะลองดูดน้ำมันให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้มัน ที่ก่อนเขาแกะหายไปแล้วครับเนี่ยไอตัวตะแกรงน้ำมันนะครับ เอาละครับเสร็จเป็นหนึ่งตัวนะครับ แล้วตัวนี้นะครับเมื่อกี้มันมีไอ้นั้นติดนะครับประเคนผมขูดออกก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะล้างน้ำมันเบนซินแล้วก็เป่านะครับ ล้างให้มันสะอาดนะครับ เสียงปั๊มลมจะดังหน่อย ครับถูๆไปครับ ครับ ล้างแล้วใช้ลมเป่านะครับใช้ลมเป่า นะครับ เป่าแล้วครับ ครับรูเข็มน้ำมันน้ำมันขึ้นนะ เป่าหมดนะครับ รูปประกอบ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะหยิบเพื่อนๆดู บางครั้งว่าอาจจะหนีกล้องไปนะครับเพราะผม เมาดูชิ้นงานนะครับไม่ได้ดูในกล้อง เป่าทุกรูเลยครับมีรูเป่าหมดครับ รูน็อตรูอะไรรูน้ำมันสำคัญรูน้ำมันเนี่ยครับ เป่าซ้ายเป่าขวานะครับ ถ้าไม่มีปั๊มลมก็ใช้ปากเป่าก็ได้ครับปาก เป่าครับ เห็นเพื่อนผมทาง ภาคใต้เขาปากเป่าครับ นะครับ ผมก็ไม่รู้การทำงานไหนรู้ไหนแต่เราล้างให้สะอาดก่อน นี่ครับอะไรไม่รู้ออกหลุดดังพลดมาเมื่อกี้ เข็มรองน้ำมันเนี่ยครับนี่ ตัวนี้ครับเป่าเมื่อกี้หลุดมาเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ถ้าเขาตันน้ำมันก็ไม่ขึ้นนะครับตัวนี้นะครับดูดีๆนะครับนี่ครับ ถ้าเขาตันน้ำมันจะไม่ขึ้น เป่าให้ดีๆนะครับ ครับ เอาละ แล้วก็เป่าไปนะครับ นะครับลูก เขาจะเป็นแบบนี้ อ๋อครับพอสังเขป เนี่ยเป่าแล้วครับ ครับ ตัวนี้ตัวปั๊มน้ำมันนะครับ ครับรูนะครับดูดีๆนะครับรูเป่าเรียบร้อย ไม่รู้มีรูกี่รูเป่าไว้นะครับไม่ต้องมันกลัวมันเสีย ก็ทิ้งครับ จะไปเป็นที่เป็นที่แล้วครับ อันนี้ก็มีอุปกรณ์เข็มน้ำมันอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวผมปิดปั๊มลมก่อนนะครับเพราะปั๊มลมเสียงมันดัง เอาครับไปต่อครับเดี๋ยวประกอบอันนี้คือ ที่น้ำมันจ่ายนะครับเข็มที่มันหลุดมาเมื่อกี้ใส่เราไปรูนี้นะครับ ใส่ไว้อย่างเดิมโอเคครับเนี่ยเป็นทองเหลืองกดเข้าไป แล้วต่อไปเราก็จะใส่ปะเก็นนะครับ ใส่ปะเก็นประกอบชุดนี้ก่อน นี่คือสปริงเขานะครับ ใส่นะครับ เอาละ ใส่เกนที่ซื้อมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลย ชุดนี้ นะครับ นะครับ นี่ปากเกณฑ์เขานะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ บางครั้ง เนี่ยครับจะใส่แผ่นไหนนะครับอ๋อ ถ้าใส่แผ่นนี้นะครับถ้าใส่แผ่นนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นเปิดปิดนะครับ นะครับเขาจะมีล็อกของเขา นี่ครับ แผ่นเปิดปิดนะครับ ใส่นะครับ ปุ๊บพอใส่แผ่นเปิดปิดแล้วเราก็ประกบได้เลยครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากด้านนี้ นะครับ ใส่ลงล็อกนะครับเขามีสปริงด้วย ครับ ไม่ยากครับไม่ยาก ใส่เข้าไปครับไอ้ตัวนี้เขาก็มีล็อกของเขานะครับใส่ตรงล็อกก่อนก็ได้ ครับใส่ตรงเดือยเขาแล้วก็กดลงไปนะครับ แค่นี้ครับชั้นแรกชั้นนี้นะครับ แล้วต่อไปคือการประกอบเข็มนะครับ นี่ครับชั้นนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือชั้นประกอบเข็มนะครับอ๋อ มันต้องขันนะครับ ถ้ามันไม่ขันเดี๋ยวมันหลุด <laughs> เอาละครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เข็มก่อน เดี๋ยวค่อยประกอบกันทีเดียวก็ได้นะครับใส่เข็มยากถอดมาก่อนอ๋อ ชุดนี้ประกอบเสร็จนะครับสมมุตินะครับสมมุติประกอบเสร็จแต่ผมจะใส่เข็มเข็มนี้ใส่ยากหน่อยนะครับ เข็มเนี้ย จะใส่ยากหน่อย ครับ นี่ครับเข็มเขา คือ ไอตัวนี้นะครับมีสปริงนะครับเนี่ยฮะสปริงไปไหนล่ะ สปริงอะ เอา
ไม่ตกมีวะ
สปริงอ่ะ
ตกน้ำมีวะ
อยู่ในก๊อกน้ำเนี่ยมั้งเมื่อกี้ล้างเดี๋ยวหาสปริงกันนะครับ สปริงหาย นี่หรออยู่ในก๊อกนี่หรอ อยู่ในก๊อกน้ำมันครับเอาขึ้นมาไม่หมด สปริงตัวนี้ก็สำคัญนะครับ นี่ครับสปริง ครับ ตัวนี้เราต้องประกอบเราใส่สปริงเข้าไปก่อนนะครับ มือเราใหญ่นะครับนี่ใส่สปริงเข้าไปนะครับมันอยู่อย่างนี้ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับคือการ ใส่สลักเข็มนะครับ เตรียมอุปกรณ์ไว้ ใส่สลักเข็มนะครับ แล้วก็ใส่ นี่ครับไอเข็มน้ำมันนะครับเข็มน้ำมันใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ประกอบนะครับแล้วก็ใส่นี่ครับ พยายาม ใส่เข็มลงรูน้ำมันนะครับ ใส่เข้าไป เข็มลงรูน้ำมันปุ๊บเอา เดี๋ยวนะครับผมพาหนีกล้องหน่อยเพราะมัน ยากครับมันน้อยครับ นะครับ ใส่เข็มน้ำมันก่อนก็ได้นี่ครับ เอาตัวนี้ตามทีหลังก็ได้นะครับ ยกหางกระดกขึ้น ใส่นะครับดูดีๆนะครับ นี่ครับยกหางกระดกใส่ในเข็มนะครับ นี่ครับคล้องเข็มเข้าไป จะยากหน่อยนะครับ ใจเย็นครับใจเย็น โอ้มือผมใหญ่ครับมือผมสั่นด้วยผมอาจจะกลัวอะไรสักอย่าง นะครับมือบังหรือเปล่าครับเพื่อนๆนี่ครับใส่เข็ม ก็ง้างขึ้นนะครับอัดสปริงเข้าไปนะครับ ใส่สปริงแล้วก็กดลงนะครับ มือใหญ่ครับมือใหญ่ใจเย็นๆครับ ใส่ยากมากเลยครับ มันยากกับสปริงนี่แหละครับเดี๋ยวผมต้องหาครีมอะไรมาช่วยจับนะ ครับสปริงเขา เดี๋ยวผมจะเอากาวมาทาสปริงให้อยู่นิ่งก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ครับไปต่อครับ นี่ครับใส่ค่อยๆนะครับดูสปริงเขาให้ลงนะครับให้ลงล็อก เข็มก็ได้แล้วนะครับเข็มก็คีบแล้วตอนนี้ต่อไปก็คือ ตอนนี้สปริงค้างอีกหน่อยยังไม่เข้าล็อกนะครับ ดันสปริงเข้าให้เข้าล็อก สกปรกเดี๋ยวล้างแป๊บนะ ครับสปริงเนี่ยครับ ตอนนี้เข้าล็อก นะครับเนี่ยเข้าล็อกแล้วเรามือกดไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับขันน็อตนะครับ นะครับน็อตล็อกเข็มนะครับ น็อตล็อกเข็ม ไขควงจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ เอามือล็อกขาไว้ก่อนนะครับ พอเข้าได้แล้วก็ล็อกเข็มได้แล้วก็อยู่แล้วครับ นี่ครับ นะครับ ล็อกเข็มร้อยแน่นนะครับ เอาครับ ตอนนี้เข็มแน่นแล้วนะครับ นี่ครับเข็มแน่นแล้วเราดูตรงนี้นะครับ ว่าลูกลอยมันจะเล่นด้วยไอ้เข็มน้ำมันจะเด้งไหม เนี่ยมันก็เด้งได้ถ้ามันจมไปใช้งานนานๆเราต้องดัดตัวนี้ขึ้นมาหน่อยนะครับดัดขา ตัวนี้นะครับ ครับ ดัดขึ้นมาหน่อยนึง นะครับลูกน้ำมันจะได้ลงง่ายๆนะครับ นี่ครับ เอาแล้วครับแล้วก็ต่อไปก็ประกอบผ้านะครับ เขาจะมีผ้าเนี่ย มีผ้าผมก็ใช้อันใหม่แล้วนะครับ การใส่ผ้าคือใส่ประเก็นไปก่อนนะครับประเก็น ใส่ประเก็นไปก่อนนะครับใส่ประเก็นปุ๊บนะครับ ใส่ผ้าปั๊มนี่ผ้าปั๊มตัวใหม่นะครับเปลี่ยนมา มันมีล็อกของมันครับไม่ต้องกลัวไม่ลงล็อก นี่ครับ ล็อกของมันปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมาบีบ ดูน้ำมันว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้นนะครับนี่ ผ้าปั๊มนะครับใส่ผ้าปั๊มชุดประกอบ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ประกบเลยครับ นะครับประกบ ต้องลงล็อกนะครับทุกอย่างต้องลงล็อก ของใหม่นะครับ นะครับ ถ้ามันไม่ลงล็อกมันใช้งานทำงานไม่ได้ครับ นี่ครับล็อกหนึ่งจบนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ลูกยางเช็คดูใช้ได้อยู่ไหมรั่วไหม ลูกยางนี้ยังไม่รั่วนะครับใช้ได้ ครับแล้วก็ประกอบฝานี้เข้าไปนะครับเราจะได้ใส่น็อตอัดพร้อมเดียวกันเลย ครับ นะครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับโอเคด้านนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วแผ่นที่ผมประกอบเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะประกบเข้าหากัน ให้มันยากนะครับเนี่ยมันของใหม่ครับมันลื่นมันไหลครับ แผ่นตัวนี้สำคัญนะครับถ้าไม่มีแผ่นตัวนี้ นะครับดูดีๆนะครับ ถ้าใส่ผิดและชีวิตเปลี่ยนเลยครับ ครับดูดีๆนะครับถ้าใส่ทางนี้ชีวิตจะเปลี่ยนไหม นี่ครับ รูมันมีเหมือนกันหมดนะครับเนี่ย การเปิดปิดนะครับ ดู ก็ยังงงๆ ผมก็ยังงงๆกันอยู่นะครับ นี่ไม่ถูกนะครับเพราะประเก็นไปทางโน้นนะครับ ประเก็นใส่ถูกรูนะครับเดี๋ยวผมดูประเก็น เปิดปิดนะครับ ผมขอเช็คประเก็นดูอีกครั้ง โอเค ถูกต้องนะครับ โอ้ระวังนะครับนี่ แล้วก็ใส่ตามประเก็นเลยนะครับ นี่ครับ ของเล็กๆทำยากครับถ้าเป็นชิ้นใหญ่นี่ง่ายครับหยิบใส่หยิบใส่แล้วครับอันนี้มันเล็ก นี่ครับแล้วก็ประกบเข้าหากันเลยครับ ใส่แบบนี้นะครับ ประกบเข้าหากันที่จริงมันจะมี อันนี้นะครับตะแกรงรองแต่ตัวนี้มันหายไปแล้วแต่เขาไม่เป็นไรครับ โอ้โอ้ โอ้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 มันไหลครับมันลื่นครับตัวใหม่มันไหลลื่นมากเลย ครับ เพราะตัวนี้มันมีสปริงดันอยู่นะครับมันเลยใส่ยากหน่อย มือไม้สั่นนะครับโอ้ยโอ้ยตายละตายละตายละ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ด้านนี้กะ คือ นี่ ใส่ว่าด้านนี้เลยก็ได้ครับ นี่ ไม่ถูกกะนี่ นี่ นะครับแล้วก็นี่นะครับ โอ้มันจะหมุนนะครับ พยายามใส่ลงล็อกนะครับ สปริงหลุดออกมายุ่งนี่ครับเข้าได้แล้วครับ คลิปแล้วครับ นี่เมื่อเข้าได้ก็ใส่น็อตเลยครับน็อต4ตัวครับชุดข้างล่าง นะครับ ใส่น็อต4ตัวลองบีบน้ำมันดูว่ามันขึ้นไหมถ้าน้ำมันขึ้นก็ใช้ได้ครับถ้าน้ำมันไม่ขึ้นก็ ต้องแกะใหม่อีกครั้งนึงครับ นี่ครับ ใส่ครับเลย นะครับ ใส่น็อตแล้วก็บีบน็อต มันเหมือนกับคาบูใหม่เลยครับตอนนี้ <coughs> เพราะเราเปลี่ยนอุปกรณ์ข้างในหมดใหม่หมด ครับ ก่อนจากบีบน้ำมันไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองบีบน้ำมันให้เพื่อนๆดู ถ้าบีบน้ำมันขึ้นเครื่องก็ติดแล้วครับไม่มีปัญหา นะครับ ถ้าซื้อใหม่ตามร้านเมื่อก่อนเคยไปเปลี่ยนเป็นตัว600-700นะครับพอทางร้านค้าก็ฟันไป ก็ถ้าทำเป็นก็ทำไมไม่ทำคนเดียวแต่ผมนี่เอาพออยู่ได้ครับค่าแรงนิดๆหน่อยๆครับ ลูกนี้ผมก็กะว่าจะขายสัก100 กว่าบาทนะครับ เพราะข้างในมันใหม่หมดแล้ว ไว้ใช้เองครับส่วนมากไว้ใช้เอง นี่ครับชุดแรกเรียบร้อยนะครับต่อไปประกอบชุดเข็มเข้าไปนะครับ นะครับเขาจะมีล็อกของเขาถ้าไม่ลงล็อกเขาจะไม่ลงนะครับ ครับใส่น็อตแล้วครับน็อตยึด2ตัว ครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวลองดูการทำงานของเขาผมจะลองเสียบสายดูนะครับ เสียบสายบีบน้ำมันขึ้นจืดจืดจืดหมายความว่าใช้ได้เลย ถ้าบีบสายแล้วต่อสายแล้วบีบน้ำมันไม่ขึ้นก็ต้องแก้ใหม่ครับ ครับเรียบร้อยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลองไปเอาหาสายน้ำมันมาดูก่อน นี่ครับเปลี่ยนมาใหม่นะครับลองดูดน้ำมันดูนะครับ เพื่อนๆไม่เห็นอีกละ นี่ครับ นี่ครับถ้าน้ำมันออกอย่างนี้ยังไงก็ติดครับเครื่อง นี่ครับ โอเคครับเนี่ยครับ บอกว่าซ่อมแล้วคือใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เหมือนกับคาบูใหม่เลยครับ โอเคครับเรียบร้อย นี่ครับซ่อมได้ครับลุงพลซ่อมได้ครับ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมมากๆครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีปัญหาอะไรก็ถามมาได้นะครับ โอเคครับบ๊ายบาย